วันนี้เราจะมาขจัดหมอนกันนะคะ หมอนมีคราบสกปรกนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบสกปรกทั้งใบเลยนะคะ ลูกค้าส่งมาให้ขจัดนะคะ นะคะ เป็นคราบสกปรกเป็นดวงๆแบบนี้เลยนะคะ ลองแช่น้ำนี่จะเห็นชัดไหม เป็นหมอนนะคะ ลูกค้า เขาเอาไส้ออกแล้วเขาก็ส่งแต่ปอกนอกมาให้เรานะคะ เห็นไหมคะคราบสกปรกเลยนะคะ พอโดนน้ำแล้วจะเห็นชัดเลยนะคะ หมองด้วยนะคะ แล้วก็สกปรกมากเลยนะคะ ทั้งใบเลย เราจะใช้นะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสม1ต่อ1ได้เลยนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเล1ส่วน ใส่ผ่านน้ำนะคะ ลูกค้า น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แช่ไว้งี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะหลุดออกไหม หมอนจะขาวขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบหมอนนะคะ คราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆคราบเป็นวงๆน้ำลายนะคะ สีเหลืองๆก็หลุดออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลแช่ซักขจัดคราบสกปรกฝังลึกคราบสีตกคราบสีหมองๆนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ